สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะพาทำอะไรเอ่ย มีขี้เหล็กด้วย ขอเฉลยนะคะ แกงขี้เหล็กกะทิค่ะ เครื่องปรุงมีดังนี้นะคะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา ตามใจชอบ น้ำตาลนะคะ พริกแกงเผ็ด หรือพริกแกงคั่วนะคะ พริกแกงคั่ว แล้วก็ ตำเองนะคะ ขี้เหล็กต้มสามน้ำนะคะ ปลาช่อนแห้ง ตากแดดเดียว แล้วก็สับเป็น ชิ้นๆนะคะ ใครที่ชอบกินหมูหรือเนื้อปิ้ง อันนี้หมูอบนะคะ ใช้ฝาอบ ก็จะใช้หมูหรือเนื้อก็ได้ ใครไม่ชอบกินก็กินปลานะคะ แล้วก็กระชายจากต้น เพิ่งดึงมาและล้างสะอาด บางคนก็เอาไปปั่นนะคะ แต่ดิฉันจะซอยชิ้นเล็กๆใส่เพื่อให้ได้เคี้ยวมีรสชาตินะคะ กะทิคั้นเองค่ะ กะทิหนึ่งลูก มะพร้าวหนึ่งลูกนะคะ เครื่องปรุงก็มีแค่นี้นะคะ ต่อไปเรา มาหั่นเนื้อที่อบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ สุกกลางๆไม่ต้องสุกมาก แล้วก็จะซอยกระชายให้ดูนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ต่อไปจะซอยรากกระชายนะคะ ล้างสะอาด จะตำก็ได้ ปั่นก็ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ จะได้เคี้ยวได้และหอมๆ เรียบร้อยค่ะ กระชอกระชายหั่นและหมูหั่นนะคะ ต่อไปเราจะเตรียมกะทิกับพริกแกงไปผัดในกระทะนะคะ ใช้พริกแกงสัก สอง สองช้อนโต๊ะนะคะ จะได้หอมหอม ต่อไปก็กะทินะคะ กะทินี้ เราคั้นไว้แล้ว จะผัดให้พริกแกงหอมนะคะ อ้าว เอาไม่ต้องเยอะ พอกระทะไม่แห้งนะคะ อ่า ไปดูเตากันเลย เตากำลังลุก ควันดำเลย อ่า ตั้งไปเลยนะคะ <coughs> เคี่ยวให้ พริกแกงเดือดนะคะ กับกะทิเดือด ตอนนี้ให้เห็น ธรรมชาติของเตานะคะ กำลังลุก ลุกเลย ควันหายไปแล้ว เปลว เปลวไฟออกมาทางปล่อง นี่เปลวไฟออกมา ควันหายไปแล้วนะคะ รอให้พริกแกงเดือดนะคะ ให้ส่งกลิ่นหอมแล้วค่อย เติมส่วนผสมที่เหลือนะคะ เติมไฟ กะทิเริ่ม เริ่มเดือดแล้ว รอจน รอจนพริกแกงหอมนะคะ ผัดเพื่อให้พริกแกงหอมนั่นเอง ให้ดูไฟ เริ่มเดือดแล้วนะคะ ต่อไปก็เอา เอาเนื้อหมู กับกระชายลงไปรวนนะคะ กับปลาแห้ง ปลาช่อนแห้ง นี่นะคะ ผัด ผัดให้เครื่อง หอม และสุกไปกับพริกแกงนะคะ กระชายใครไม่ชอบเคี้ยวก็เอาไปปั่นเป็นน้ำนะคะ แล้วก็ค่อยเอามาใส่ หลังจากนั้นก็ใส่ขี้เหล็กต้มนะคะ ต้มสามน้ำจะได้ไม่ขม หลังจากนั้นก็เติม พอเครื่องเริ่มจะสุกนิดหน่อยก็เติมกะทิที่เหลือนะคะ ตามปริมาณที่ต้องการมากน้อยเลย นี่ค่อนกระทะก็พอรับประทานสำหรับครัวเรานะคะ สองสามคนหลังจากนั้นก็ต้มไปเรื่อยๆ จน จนสุกหมดนะคะ จนเดือดอีกครั้งและก็เครื่องสุกหมดทุกอย่าง แล้วค่อยปรุงรสนะคะอ้าว เริ่มเดือดแล้วนะคะ ทุกอย่างคงสุกหมดแล้ว เรามาชิมกันโดยปรุงรสนะคะ ใส่เครื่องปรุงเกลือป่นหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ลองดูก่อน น้ำตาลทราย แดงสักสองช้อนโต๊ะนะคะอ่า เอาสองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นก็ชิมดูก่อนนะคะ ชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้าอ่อนรสไหนค่อย ค่อยเติมนะคะ ว่าอ่อนเค็มหรืออ่อนหวานเครื่องปรุงจะอยู่ในคำอธิบายนะคะ คำอธิบายในคลิปนะคะ ชิมดูก่อนอ่อนหวานหน่อย อ่า ใส่น้ำตาลอีกช้อนหนึ่งนะคะมีเนื้อปลาเนื้อหมู นี่นะคะ เนื้อปลาเนื้อหมูเยอะเลย มีเนื้อกระชายด้วย อ่า ชิมอีกสักหน่อย ใส่น้ำปลาอีกสัก หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็ปรุงรสชาติตามใจชอบนะคะ ใครชอบ เค็มมาก หวานอะไรก็เติมเอา จนถูกใจ อ่ารสชาติ ใช้ได้พอดีแล้ว ยกขึ้น ยกขึ้นเลยนะคะ พร้อมมาเสิร์ฟเลย อ่ามาแล้วจ้า ร้อนๆเลย จะตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ตักใส่ถ้วยเลย มีหมู มีปลาช่อนแห้งด้วย มีกระชายด้วยนะคะ อ้าว เรามาทาน กันนะคะ ทานกับข้าวสวยร้อนๆ ข้าวหุงด้วยดอกอัญชันนะคะ อ่า จะทานให้ดูค่ะ เอา ขี้เหล็กราด หมู เอาปลาด้วยนะคะ ปลา น้ำแกงหน่อย อ่า อันนี้มีปลา กับขี้เหล็กนะคะ อ่า มาดูกันเลยค่ะ ว่า รสชาติเป็นอย่างไร อร่อยค่ะ หวานเล็กน้อย เค็มนิดหน่อยมัน แล้วก็เคี้ยวโดนเนื้อกระชายด้วยค่ะ อ่า อีกคำนะคะ คำนี้จะมีหมูนะคะ หมูกับขี้เหล็กข้าวนะคะ อร่อยค่ะ อืม ข้าวกับน้ำแกงนะคะ อ่า ขี้เหล็กคำโตๆค่ะ หมูอีกหน่อย ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ